สวัสดีค่ะ วันนี้ถึงคิวของบูธ Electro-Voice และ Dynacord สองแบรนด์เครื่องเสียงชั้นนำระดับโลกที่ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนาน ทางด้านคุณภาพและเทคโนโลยี บูธนี้เราจะพบกับลำโพงติดผนังจาก Electro-Voice ทั้ง 3 รุ่น คือ EVIS S8.2B EVIS S5.2B และ EVIS S4.2B ค่ะ ต่อมาเป็นลำโพงประเภท Active มีรุ่น ZLX 8PG2 eViva 12P eVerse 8 และ eVerse 12 ค่ะ ส่วนสินค้าประเภทไมโครโฟน มีรุ่นยอดฮิตอย่าง ND 76 ND 86 และ ND 96 และไมโครโฟนไร้สายจากสกอตรุ่น WM 522 ค่ะ พร้อมกับมิกเซอร์แอมป์จาก Dynacord รุ่น U1201M และ Sequence Power รุ่น PS 832 จากแบรนด์ Scott ก็มีให้สัมผัสตัวจริงกันที่บูธด้วยค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงของ Electro-Voice และ Dynacord สามารถมาสัมผัสตัวจริงเสียงจริงได้ที่โชว์รูม AUDIOCITY ตั้งอยู่ที่ซอยเทพรักษ์ 51 สะพานใหม่ กรุงเทพ เดินทางสะดวกมีที่จอดรถรองรับค่ะ อย่าลืมแวะมาเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ